ห้าอันก็ได้ครับตัดเหล็กหนามันมันกว่ามันเงียบ
มันกว่านะพี่เขาบอกนะ
มันมันกว่าครับ
อืม โอ้สุดยอดเลย
ต้องตัวนี้ครับเครื่อง เครื่องมันไม่มี
ตีไปสิบห้ามิลอ่ะเหล็กห้ามิล
ไม่มีไม่มีจาระบี
ใช่
ถ้ามีจระบีจะดีกว่านี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ตัวนี้มันดังไม่มีจาระบีดัง
อ๋อครับเอาอีกเอาสิสักสัก
นี่
อันหนึ่งดูสิ
นี่นี่
เอา
ไหนครับ
มาดูกันเนี่ยของคมๆเนี่ยมาดูกัน
เอาเอามาตรงนี้มาตรงนี้เอาตรงนี้ดีกว่ามันมีจาระบี
อ่าตรงนั้นตรงนั้นเอาไปดูตรงนั้นไปดูตรงนี้มา
ตัดถังเหล็กอ่ะ
อ่ามาดูกันตรงนี้อ่าเครื่องนี้เป็นยังไง
ช่วยเนาะ
ตัดเหล็กขาดกระจุยใช้แล้วเปลี่ยนฟรีตลอดชาติ
ฮะ ไม่ว่าอะไรครับเหล็กแค่ไหนก็แล้วแต่ใส่เข้าไปครับ
โอ้โหหนาขนาดนั้นเลยเหรอพี่
กี่นิ้ว
อ่า
สบายเลยนะ
มันเราต้องต้องรู้ว่าเราใช้ขนาดไหน
โอ้โห อืมเอามาดูการทดสอบ
ความกว้างอ่ะ
ตัดเหล็กรางน้ำได้สบายเลย
ไอ้นี่มันก็สองนิ้วกว่าเข้าไปแล้วนะมันตัดเด็กเผาสามนิ้วมันก็ตัดได้
อืม
ตัวนี้ได้ถึงสี่นิ้วนะครับตัวนี้ได้สี่นิ้วครับ
อืม อืม เอามาดู
ไอ้นั่นหนึ่งชั่วโมงฮะแต่ถ้าเรากด
อ่ะมาดูกันเลย อืม
ยังก็เล่น
เครื่องมันไม่ไหวแล้วดูนะดูนะนี่นี่ดูมันสั่นนี่ครับ
เออ อืม หา
ลองไหม
อืม โอ้แจ่มเลย
ตัวนี้ไม่คมครับ
เอาตัวคมๆอ่ะ
อ่าหยิบมา
เย็บตัดเอง
อ่าหยิบมาหยิบมา
โอ้สุดยอดเลย
มาหยิบมาอีกตัวนึงครับ
ใช้แล้วเปลี่ยนฟรีตลอดชาติ
ใช้แล้วเปลี่ยนฟรีตลอดชีวิตเดี๋ยวนะ
เออ